ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะจะมารีวิวนะครับเจ้า COMMUTER ปี 2012 นะครับป้ายฟ้าแท้กำเนิดมือเดียวป้ายแดงนะครับไปดูรอบคันกันนะฮะ หน้า 14 เรียบร้อยนะฮะ ทะเบียนอย่างหล่อนะก้าวหน้าก้าวหลังนะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ สีสวยบางเดิมไม่มีชนนะลำนี้นะครับ บางทั้งลำนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ป้ายฟ้าแท้กำเนิดซะด้วยนะไปดูรอบคันกันก่อนนะใส่พาร์ทรอบคันนะครับลำนี้ ตรงประตูสวยงามนะเบาะเบอะสวยนะครับ ซอกเซิร์กเดิมจ๋านะครับน็อตเดิมไม่เคยขยับนะครับนี่ดู คอนโซลสวยงามนะครับ จอใหญ่ๆแบบนี้นะจอ Android นะครับ เดี๋ยวเบาเสียงก่อน เปิดแอร์สตาร์ทเครื่องไว้เย็นฉ่ำนะ มากับแผงควบคุมแบบเครื่องบินนะ อันนี้ของแอร์นะครับ เท้าแขนมีไฟนะหล่อๆเลยนะครับ เบาะสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซอกหน้ากันนะ ดูซอกหน้ากันนะครับ สวยงามนะ นี่มีพัดลมไฟฟ้าเพิ่มแผง1ตัวนะแอร์หนาวๆนะครับ ดูซอกกัน สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะสติ๊กเกอร์ฝากระโปรงนะครับ RL สวยๆแบบนี้กาวเดิมนะ พักนงพักน้ำสวยงามนะมอกอยู่ครบนะครับ ตรงอินเตอร์เงียบๆใสๆแบบนี้นะครับ นี่หม้อลมเบรกนะใสๆ RL อยู่ครบหมดนะครับเส้นสวยๆแบบนี้นะครับนี่เป็นไง นี่ สวยๆคมๆนะนี่ หล่อๆเลยนะฮะ น็อตเดิมจ๋านะครับ อยากได้ความเดิมต้องลำนี้เลยนะดูซอกในนี่เดิมๆเลย ไม่มีชนนะฮะรับประกันแน่นอนนะครับ ผมไม่เอารถชนมาขายอยู่แล้วนะครับ เน้นสวยนะ ภาษี68นะครับนี่ ไปดูด้านคนนั่งกันบ้างครับ ประตูสวยงามนะคอนโซลสวยๆแบบนี้นะฮะไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับน็อตเนิร์ดเดิมจ๋าแบบนี้เลยนะ ซอกข้างล่างเป็นไงนี่ไม่มียับนะครับไม่มียับเลยนะครับ สวยๆนะ ล้อยางใหม่4เส้นนะครับปี24นะ จัดทรงมาสวยๆไปดูด้านหลังกันบ้างนะ คอนโซลกลางสวยๆนะมีหิ้งเล็กอีกอันไว้ใส่แก้วใส่อะไรได้นะที่ชาร์จไฟนะครับแปลงไฟให้เรียบร้อยนะ จอสไลด์ไฟฟ้านะใหญ่ๆแบบนี้เบิ่มๆนะ แอร์ไมโครบัสนะฮะไว้ตำแหน่งเดิมนะครับภายในสวยๆเรียบๆหรูๆแบบนี้เลยนะไฟวิบวับวิบวับไป เบาะ VIP 3แถวนะฮะ เบาะหนังนะครับ มีเท้าแขนทุกตัวนะครับ เบลออโต้เรียบร้อยประตูดูดนะ ยังไงเลื่อนมา กรึบเข้าไปเรียบร้อยนะ เงียบๆนะเนียนๆนะครับ สวยๆใสๆแบบนี้นะครับ ใส่พาร์ทรอบคันนะมีทับทิมด้วยไหม ทับทิมท้ายนะครับ ดูด้านหลังกัน เป็นไงตู้เครื่องเสียงนะ ลั่นๆแน่นอนนะครับ วับวิบวับแบบนี้นะครับ เม็ดเดิมนะนี่ผมจะชี้ให้ดูทุกครั้งนะครับ เม็ดอาร์คเดิมอยู่นะครบนะครับ ไม่มีสร้างขึ้นใหม่นะครับเม็ดเดิมแท้ๆเส้นสวยๆนะครับ ดูให้ดีนะนี่ดูให้ดีนะครับแถวนี้นะ เม็ดเดิมจ๋าๆเลยนะครับ ไปดูกันเดี๋ยวให้ดูเครื่องทีหลังนะ นี่เม็ดทางด้านขวาครับอยู่ครบนะไม่มีเม็ดหายนะครับเม็ดหายนี่แสดงว่าโดนชนมานะฮะ ดูง่ายๆเลยนะฮะรถตู้นะครับ สีสวยบางๆ เคาะได้ทั้งวัน บางจัดนะครับ ยังไง บางๆเลยนะ ขอให้ดูทั้งคันไปเลยนะผมไม่ซีซัวมั่วขี้ขายอยู่แล้วผมขายได้รถเดิมๆนะครับ รถที่ไม่มีชนนะ สีเดิมบางๆนะฮะ ไง บางทั้งคันนะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันนะครับ ดูปัจจัยหลักของเรากันนะครับว่า เครื่องเป็นไงนะ เดี๋ยวผมขยับคอนโซลนิดนึง แค่นี้พอนะ ไปดูเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทีเด็ดนะช่วงล่าง ข้างล่างเครื่องนะ มือเดียวป้ายแดงนะครับ อันนี้ถอดออกได้นะเวลาเรา ปลดอันนี้ปึ๊บยกเบาะขึ้นได้เลย เป็นไงครับ เครื่องแห้งๆเนียนๆนะฮะ แบบเปิดใหม่นะ เงียบๆนะเครื่องนะครับ ดึงดูอ้าวไม่มีไอนะฮะ ไอไม่มีนะครับไม่พ่นนะไม่ดันนะครับ แห้งๆเลยนะฮะ สวยๆนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้1 เดือนเต็มนะครับ เอาลงเงียบๆปิดเลยเห็นไหม ใส่คอนโซลเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดู ข้างล่างกัน นะครับใสปิ๊งเลยนะ เป็นไงครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันนะ ใสๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ สวยจัดนะ บันไดไฟพื้นเพินสวยงามนะครับ ยังไงมดเดินลื่นล้มหัวแตกหัวแตนหมดนะ เงาไงนะ ภายในนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับสวยๆเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะกับเครื่องเสียงลั่นๆนะ นี่ ยังไงครับเครื่องเกียร์โอเครอบคันสวยงามนะครับ สีสันสวย ตู้เบสใหญ่ๆแบบนี้มีไฟด้วยนะข้างหลังก็มีนะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าลำนี้นะฮะจะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะฮะท่านใดจะได้ไปครอบครองนะฮะไปขนเงินขนทองเข้าบ้านกันนะครับ สวยๆแบบนี้นะ ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ สวยๆเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ เครื่องเงียบๆนะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องเสียงกันบ้างนะครับว่าดังดีไหม นะครับ ฟังกันเลย เนี่ยลั่นๆนะ โอ้เบสแน่นๆนะ ลั่นๆนะฮะ เราถึงถนนไปเลยนะฮะ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะครับใกล้ไกลไปได้หมดนะ เครื่องเสียงลั่นๆนะ เหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะฮะกับราคาที่จับต้องได้นะครับไม่แพงนะ ราคาเล้าใจเล้าใจไปเลย เป็นไงครับเครื่องเสียงลั่นๆนะ โอ้ยเครื่องเสียง แน่นๆนะ โหลดจัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะ สวยๆเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ สีสวยบางเดิมไม่มีชนหนักนะฮะ เหมือนเดิมผมไม่เอารถชนมาขายอยู่แล้วนะครับ ป้ายฟ้าแท้กำเนิดด้วยนะ มือเดียวป้ายแดงอีกต่างหากนะ หล่อๆแบบนี้นะครับ ติดตามรถสวยๆแบบนี้ได้ที่นะ Facebook เบียร์สอยดาวคลับนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางหลักของเรานะช่อง YouTube นะฮะ ช่องเบียร์รถบ้าน99เจริญยนต์นะครับเข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีรถสวยๆแบบนี้มานำเสนอนะฮะให้พ่อแม่พี่น้องนะได้เอาไปใช้งาน ขนเงินขนทองเข้าบ้านกันแบบต่อเนื่องต่อเนื่องไปเลยนะครับ สวยๆนะ รถตู้ VIP นะปี 2012 นะครับ มือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับ มุมนี้หล่อจัดนะ จอใหญ่เริ่มเทิมนะสไลด์ไฟฟ้าด้วย ครบเครื่องครบเครื่องนะสำหรับเจ้าลำนี้นะครับ เราจะมาลุ้นกันนะฮะว่าลำนี้จะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะครับ ใครจะได้ไปเป็นเจ้าของนะครับ หล่อจัดนะ โอเคนะครับ